โปรแกรม SmartBiz Payroll นะคะ ในหัวข้อที่ 1.2 นะคะ อัตราค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ เราจะเข้าไปที่ข้อกำหนดระบบนะคะ ไปที่แก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีนะคะ ในที่นี้เราจะเปลี่ยนนะคะ เป็น ค่าใช้จ่ายส่วนตัวอัตรา 40% ถูกต้องอยู่แล้วนะคะ สูงสุดไม่เกิน 60,000 บาท เราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ลดหย่อนได้ไม่เกิน 30,000 บาท อัตราประกันสังคมนะคะ ในเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 6 นะคะ ครึ่งปีแรกนะคะ จะเป็น 5% 750 บาท แล้วก็ครึ่งปีหลังนะคะ จะเป็นเดือนที่ ครึ่งปีหลังจะเป็นเดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 12 นะคะ 5% 750 บาท ในที่นี้ข้อมูลได้ถูกต้องหมดแล้วนะคะ เรากดบันทึกได้เลยค่ะ แต่ถ้าข้อมูลยังไม่ถูกต้องให้กดเปลี่ยนแปลงแก้ไขก่อนนะคะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ